สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับวันนี้รีวิวไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็นไฟเสานะตัวนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับราคา หลักร้อยต้นๆนะครับมาแกะดูเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ยี่ห้อนี้เขาขายดีแล้วก็มีรีวิวเยอะก็เลยสั่งมา ว่าจะตรงปกไม่จกตาหรือเปล่านะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่สั่งไฟมาเริ่มที่จะพอรู้แล้วว่าเขาชาร์จไฟมาให้เราบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ สั่งนะครับเป็น MODI นะครับผมไฟถนนโซลาร์เซลล์ผมเลือกเป็นแสงสีขาวนะครับมีฉลากภาษาไทยเรียบร้อยนะ มาแกะดูข้างในมีอะไรบ้าง ก็แพ็กเกจนี้พวกเป็นน็อตพวกต่างๆไว้สำหรับยึดนะครับตัวนี้เก็บไว้ก่อน ตัวนี้เป็น เหล็กนะครับสำหรับยึดครับ เหล็กสำหรับยึดนะตัวนี้เขาจะเหมาะสำหรับตั้งเสานะ นี่ครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็วิธีใช้พวกกล่องต่างๆนี่ครับด้านนี้ก็จะ หันให้รับแดดนะครับด้านนี้ก็จะเป็นไฟ นะ ลองกดทดสอบนี่ครับ on off มาแล้วนี่เห็นไหมครับตอนนี้มันมีแสงนะครับ แล้วก็ เอาแสงมา น่าจะเป็น สมมติว่าอย่างนี้ ไม่แน่ใจอย่างนี้สิครับหันอย่างนี้ นี่นะครับลองดูนะ โอเคเดี๋ยวลองไปดูที่เสานะครับ จะลองสาธิตการทำงานที่เสานี่ไฟมันอาจจะน้อยนิดนึงมันมีแสงไฟนะครับ เนี่ยผมก็คิดว่า อาจจะไปติดที่เสาตรงนี้นะ ลองกดดูไฟนิดนึงนี่ครับ เขาก็จะรับไฟตัวนี้เป็นการกดทดสอบเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคาประหยัดประหยัดนะเราลองยึดแล้วลองติดดูนะครับ ทดสอบไฟอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวกลางคืนเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปด้วยนะครับวันนี้คลิปรีวิวสั้นๆเดี๋ยวถ้าเผื่อตอนกลางคืนแสงเป็นแบบไหนก็จะพามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ